พี่น้องครับ วันนี้ผมตั้งใจมาเป็นโหมโรงให้กับพันคีมูล แต่ก็อดไม่ได้ที่จะต้องอธิบายให้ฟังนะครับ เรื่องของคุณอมรเทพ อมรรัตนานนท์ที่มีเรื่องกับคุณกาญจนี วัลยะเสวีผมเข้าใจและเห็นใจเขา เห็นใจจริงๆแต่ผมอยากฝาก ให้คิดสักนิดหนึ่ง ทำไมต้องไปให้ราคากับนักร้องคาเฟ่ที่ไม่มีราคา ผมอยากให้คุณอมรคิดสั้นๆอย่าไปกังวล ให้คุณอมรคิดว่า อดีตเขาเป็นเพียงแค่นักร้องคาเฟ่เท่านั้นเอง และพฤติกรรมที่เขาทำก็คือการเป็นนักร้องคาเฟ่ เพื่ออ้อนอาเซียอาเซียในสายตาเขาก็คือพวกพรรคประชาธิปัตย์ ไปให้ราคาเขาทำไมใช่ไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้เอาเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันพระใหญ่ นะฮะขอให้ทุกคนจงอยู่ในศีลในธรรม นะฮะผมอย่างน้อยที่สุดวันนี้ถือศีลห้ามาตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้ศีลยังไม่แตก อย่าให้ผมต้องศีลแตก นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง ขออนุโมทนาบุญและให้พี่น้องทุกคนได้บุญได้กุศล นะครับ ทำจิตใจให้สงบสูดหายใจลึกๆเวลาโกรธ สูดหายใจแล้วก็ผ่อนลมหายใจสูดลมหายใจผ่อนลมหายใจสักสิบครั้งแล้วความโกรธก็จะหายไป นะครับ อย่าไปโกรธใคร อย่าไปโกรธใครนะครับอย่าไปโกรธอภิสิทธิ์ เพราะว่าโกรธเขาไม่ได้ เพราะเขาเป็นคนละพันกับเรา เขาจะไม่มีวันเข้าใจภาษาที่เราพูดได้ถูกไม่ถูกพี่น้อง เขาไม่มีวันเข้าใจเพราะฉะนั้นอย่าไปโกรธเขา สมเพชสงสาร เราเมตตาเขาแล้วกรุณาเขาแล้วเราก็ได้แต่วางอุเบกขาไปใช่ไม่ใช่พี่น้อง นะครับ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออำลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ